สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับ
รวดเดียวจบ 4 เหตุผลว่าทำไมพี่น้องชาวขอนแก่นต้องเลือกมาปะเหมาะเคราะห์ดีพบหน้าพบตากับพี่น้องชาวขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง เนื่องด้วยมีข่าวสำคัญจะมาบอกพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม
11 พฤษภาคมนี้
แก่นวิศวกรรมนะเว้ยไม่ใช่ธรรมดา เหตุผลที่ 4 ก็คือนอกจากสสแค่ 3 คน แต่จะได้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะตัดสิทธิ์ยุบพรรคไปพรรคประชาชนก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่มีสสอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่อย่างนี้ครับพี่น้องครับ
แก่นตั้ง2 ปีที่แล้วแล้วค่ะ นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนครขอนแก่นสุผู้สุคนค่ะพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่นี่สุผู้สุคนค่ะพรศรีระบุตรผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเบอร์ 4พรรคประชาชนค่ะ ดีใจหลายพี่น้องทั้ง95ชุมชนให้มันดีขึ้นได้ทั่วถึงและเท่าเทียม ออกยางลงเก็บปัญหาเพราะอยากเหตุการณ์เมืองเพื่อทุกคน ถ้ามาพื้นที่สร้างสรรค์นี่บ่ได้เฉพาะในโรงเรียนพ่อแม่
11 พฤษภาเข้าคูหากานายกเบอร์ กาเบอร์ เลือกสทยกทีมครับพี่น้องครับ และพี่น้องครับขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันกับพี่น้องประชาชนขอ 11 พฤษภาเข้าคูหากานายกเบอร์ กาเบอร์ และเปลี่ยนนครขอนแก่นสักครั้งหนึ่งต้องเปลี่ยนให้ถึงแก่นแม่นบ่พี่น้อง ขยับพื้นที่ให้กันและกันนะครับ ค่อยๆขยับช่องว่างให้ลงผ่านนะครับ ได้ถ่ายรูปได้ขอลายเซ็นกันทุกคนนะครับ
เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยครับพี่พิธาครับ ไปนะครับขอไป
ใครนะครับที่กำลังต่อแถวนะครับใครกำลังที่นะครับจะเข้าไปถ่ายรูปกับคุณทิมพิธานะครับเดี๋ยวเราเพราะฉะนั้น 11 พฤษภาเลือกนายกกาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ เลือกสทยกทีมเปลี่ยนหน้าปกหนังเนื้อเพลงยังคงเดิมเปลี่ยนนักแสดงเนื้อหนังยังคงเดิมต้องเปลี่ยนให้ถึงแก่นครับพี่น้องครับ เปลี่ยนนครขอนแก่นต้องทำให้ถึงแก่น พี่น้องครับ พี่น้องที่กำลังขึ้นคิวถ่ายรูปกับพี่ทิมนะครับได้ถ่ายกันทุกคนแน่นอนนะครับขยับพื้นที่ให้กันและกันได้ถ่ายภาพ
สี่เหตุผลที่ต้องเลือกหมายเลข4ครับ อันที่1ก็คือตัวของคุณอ๊อฟเอง เราจะได้นายกวิศวะนะครับ นายกวิศวะเนี่ยมีความสำคัญกับการบริหารเทศบาล เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการบำบัดน้ำการกำจัดขยะ การก่อสร้างเรื่องเกี่ยวกับขนส่งเนี่ยมันต้องการคนที่เค้นประสิทธิภาพ แล้วก็อ่านแบบเป็นนะครับเขาเป็นวิศวะเคมีเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้เลย แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ อันที่2เนี่ยผมชอบนโยบายนะครับ นโยบายของเขาเนี่ยแบ่งเป็น2ก้อน ก้อนหนึ่งเนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวกับของแข็ง เกี่ยวกับถนนหนทาง เกี่ยวกับไฟฟ้า เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุ เป็นนโยบายเกี่ยวกับของแข็ง แต่ว่าก็มีนโยบายเกี่ยวกับของนุ่มนั่นก็คือการบริหารทักษะคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องสมุด ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียน ที่จะทำให้คนขอนแก่นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตนเองขึ้นมาเป็นฮับของอาเซียน เหตุผลที่ 3 ก็คือสสครับ สสเรามีอยู่ 3 คน ก็จะบริหารจัดการกันอย่างไร้รอยต่ออย่างที่คู่แข่งคนอื่นทำไม่ได้นะครับ และอันที่ 4 ก็คือเรื่องของพรรคประชาชน ในช่วงที่บ้านเมืองมีปัญหามากมาย มีทั้งปัญหาบนโต๊ะและปัญหาใต้โต๊ะ ปัญหาบนโต๊ะก็คือการเจรจากับประเทศสหรัฐ ซึ่งต้องการรัฐบาลที่เข้มแข็ง ใต้โต๊ะก็คือเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ ทุจริตคอร์รัปชันที่มีอยู่ทุกหย่อมหญ้าก็เชื่อว่าถ้าได้ทีมหมายเลข 4 ที่มีพรรคประชาชนคอยช่วยดูแล มีสสเก่งๆของขอนแก่นคอยดูแล ก็จะเป็น 4 เหตุผลที่ต้องเลือกหมายเลข 4 ที่หมายเลขอื่นไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ครับ
เหมือนกับเลือกพี่ออฟแล้วได้สีเด้งเลยใช่ไหมครับ
เรียกครับเรียกหมายเลข 4 ได้สีแดงครับผม
สาวๆหอมแก้มด้วยครับมีลิปสติกติดอยู่
อ๋อ ครับก็ขอบคุณสำหรับความอบอุ่นความรักที่ได้มอบให้ครับขอบคุณมากครับ
เห็นชาวบ้านบอกว่ารอ คุณพิธากลับมาเป็นนายกอยากบอกอะไรกับคนขอนแก่น
ก็ตอนนี้ก็ยังใช้เวลาอย่างเต็มที่ในการสะสมความรู้นะครับแล้วก็สะสมบุคลากรเก่งๆคนไทยทั่วโลกที่ได้ไปเจอนะครับก็เป็นคนที่เป็นลูกหลาน จากหลายพื้นที่ลูกหลานคนขอนแก่นก็เยอะลูกหลานคนนครศรีธรรมราชก็เยอะก็เป็นเด็กไทยที่ ได้ออกจากบ้านจากเมืองไปเรียนรู้อะไรเก่งๆก็หวังว่าเขาจะไม่รังเกียจการเมืองและสักวันหนึ่งจะกลับมาช่วยกันบริหารบ้านเมืองกันเมื่อถึงเวลาไม่แน่ในอีก9 ปีนี้ผมคิดว่า ผมอาจจะพร้อมกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีทีมงานที่พร้อมกว่าเดิมที่กลับมาทำงานการเมืองให้มีเลือดใหม่ๆเข้ามาอยู่ตอนนั้นก็ยังไม่ท้อถอยแล้วก็ยังไม่ย่อท้อก็ขอให้ประชาชนเป็นกำลังใจแล้วก็สู้ไปด้วยกันในอนาคตครับ
โอเคขอบคุณ
ครับโอเคครับขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่เป็นไร โอเคทุกคนขอบคุณนะ
ใคร
<laughs>